สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์น้ำผึ้งอีกครั้งนะคะ ที่ฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ จะมานำเสนอคุณลูกค้านะคะ เป็น ISUZU D-MAX All New ค่ะ เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2018 Space Cab แคปเปิดได้ ราคาผ่อนเบาๆเบาๆ กับ rate ผ่อน 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมโลโก้ Isuzu จ้า เป็นไฟโปรเจคเตอร์จ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่มาพร้อมแม็กเวล กับยาง 245/45/18 จ้าทั้งหมด 4 เส้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันค่ะ คอนโซลหน้า คลุมโทนสีดำพวงมาลัยเดิม เครื่องเสียงเดิม เกียร์เดิม เบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของบั้นท้ายนะคะ ก็จะเป็นบั้นท้ายเดิมๆจากโรงงานจ้า ท่อไอเสียนะคะ เราก็เปลี่ยนปลายเป็นปลายไทเทมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาไปดูในห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไง โอ้สวยมากค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 ค่ะ Blue Power ค่ะ โครงเดิมคานเดิม น็อตไม่ขยับจุด Mark QC ยังมีครบเป๊ะทุกจุดนะคะ รถคันนี้ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนพลิกคว่ำตัดต่อหรือน้ำท่วมมาก่อนนะคะ ดูแลหลังการขายให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเลยค่ะคันนี้ จากราคาปกตินะคะคันนี้ขายอยู่ 389,000 บาท เราไม่ขายค่ะ ขายอยู่ที่ราคา 359,000 บาท รับส่วนลดจุกๆ 30,000 บาท ให้ทุกท่านเลยค่ะที่สนใจรถคันนี้ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียนค่ะขับฟรี 45 วันถึง 120 วันนะคะ และมีการดูแลหลังการขายอีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะคะ ที่นี่เลยค่ะฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชค่ะ สาขานี้สาขาเดียวจบค่ะ